ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนนะจ้ามื้อนี้พ้อกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบนะคะสิพาพี่พาน้องมากิน ส้มตำนะคะ ส้มตำนะคะตำปลาได้จ้ะเด้อ หลังจากที่ถือกักโตมาโดดนะคะ14 วัน อดโหยหิวเนาะ ไหนดูดิ อันนี้ต้มอะไรเหรอเธอ ต้มหมูอะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บหมูนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่าง ไก่ย่างเนาะไก่ย่างเหมือนไก่ย่างวิเชียรใช่ไหม ส้มตำข้าวเหนียวนะคะ มาเลยจ้าบันกินข้าวนำกัน เมนูกับข้าวมื้อแรกเป็นเมนูข้างทาง แต่ว่ารสจัดจ้านในย่านนี้นะคะ รสชาติ ไก่นะคะ ไก่แซ่บๆพี่น้อง ไม่ก็ไปแล้วมา ตำปลา ซิมมึง
อยากไปชิม
ยังเอาไหม
อยู่ตรงนี้น้ำไม่เย็นอ่ะ
จะร้องมือแรกได้จ้ะพี่น้อง หลังจากถูกกักกัน14 วันนะคะ วันนี้เป็นวันปล่อยผีนะคะ <laughs> กับข้าวข้างทาง อดีตชาติมักคือหยังเนี่ย แต่อร่อย ชิมยังเนี่ย มาเด้อจ้ะกินข้าวกินน้ำนำกัน ต้องจับมา
กินน่องหมดเลย
สำหรับใครที่สนใจอยากกินไก่ย่างส้มตำอร่อยๆนะคะ ที่นี่ใกล้ๆวัดไร่ขิงนะคะ มาได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องนั่งกินก็ได้ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกได้จ้ะ ผู้ใดที่มาเที่ยวงานวัดไร่ขิงนะจ๊ะเด้อ น่าจะห่างประมาณ300 เมตรหรือเปล่าใช่ไหมตรงเนี้ย ไม่น่าจะ300หรือ500 เมตรเนี่ยค่ะ ที่นี่อร่อยมาก มีต้มแซ่บด้วยนะคะ ราคาเป็นกันเองด้วยค่ะ เอ๊ะทำไมเหมือนนันยางเลย น่านันยาง
เขาจำพี่ไม่ได้หรือเปล่า
คุณอ่ะคนเนี้ย
พี่ถามเขาสิ
เหมือนคุณ ช่วงที่ สุดยอด แล้วใส่มะกอกก็อร่อยนะ ตอนนี้ก็จะอยู่กรุงเทพก่อนนะจ๊ะ อีกประมาณไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวจะกลับไปเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะจ๊ะเด้อ
ไม่เกินอาทิตย์ได้ไง 2 อาทิตย์
ไม่อย่าเฝ้าแสกนะคนกำลังโฆษณา คนสมมติฐานเราเนาะ มันไม่มีไมค์ไง
คิดดูว่า
เอาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนอกเขตเทศบาลนะคะบ้านใกล้ๆกันกับสาวเจ้ยนะคะ อำเภอหนองพอก คือกันนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวจะพาไปกินตำบักหุ่งที่ท้องให้ท้องนะแล้วจ้ะแม่เยี่ยมมันพ่อกับแม่เพิ่นถ่ายอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งสิมาฮอด จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยบ่มีโอกาสได้ไลฟ์สดเด้อค่ะเนาะอันออกจากที่กักตัวนะ
ไม่เหรอ
บีซี่มาก แต่วันนี้มีเวลาว่าง เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็คือจะ น่าจะไปทำบุญหรือไปทำธุระนะคะแล้วก่อนเข้าบ้านอีกที ที่ใดก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวิกกี้อิสานพาแซบนะจ้า ร้านนี้อร่อยจริง ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ้าบัดนี้ สวัสดีค่ะ
ใครจะไปยกมือขึ้น